ชื่ออะไร
พี่เนี่ยมัวแต่โม้
รอแป๊บเดียว สวัสดีครับ
ครับพี่
ตำรวจทหารต้องทำอย่างนี้พอทำอย่างนี้จะไม่ถนัด
เข้าใจครับ
ไอ้ไหวไม่ได้ชุดเนี่ย ยืนหน่อยๆนะวันนี้ไอ้ทิศ
ครับพี่
โอ้โหคุยกันเป็นวันเลย
ครับ
ยังไม่รู้เลยชื่ออะไรนะเจ้าให้มาถาม
ชื่อสีครับ
ชื่อสี
ครับ
ขอเดชจึง
เดชะ
มันบอกมันชื่อสีเพี่ค่ะ
บ้านมันอยู่ที่ไหน ทำไมมึงไม่ถามมันมาเล่า
มึงนี่ความรอบคอบไม่มีนะ
ก็แค่ถามแต่ชื่อ
ไปถามมัน
เพี่ค่ะ
บ้านอยู่ไหน
จริงๆ
เฮ้ยไอ้สี
ครับพี่
บ้านอยู่ไหน
ผมอยู่บ้านผัวทิ้งครับ
อยู่หมู่บ้านผัวทิ้ง
ครับ
บ้า ไอ้ห่าหน้าไปเที่ยวแล้วเกินหมู่บ้านผัวทิ้งรอสัก ขอได้ช่างยัง
ว่าไง
มันชื่อสีอยู่หมู่บ้านผัวทิ้งพี่ค่ะ
มันอยู่ตำบลอะไร
รายละเอียดไม่มีไป
เอาตำบลได้เหรอ
ต้องถามเรื่องตำบลอะไร
เฮ้ยหมู่บ้านผัวทิ้งนี่อยู่ตำบลอะไร
อยู่ตำบลตามหาผัวครับ
บ้า ตำบลตามหาผัวเชียวขอเดชะเนี่ยค่ะมันอยู่ตำบลตามหาผัวพี่ค่ะ
แล้วมันอยู่อำเภออะไร
ไม่มีสมองจริงๆ
ไอ้สี
ครับพี่
ตำบลตามหาผัวเนี่ยมันอยู่อำเภออะไร
อยู่อำเภอคิดถึงลูกใจจะขาดครับ
บ้า อำเภอคิดถึงลูกใจจะขาด ขอเดชะพี่ค่ะ
ว่าไง
มันอยู่อำเภอคิดถึงลูกใจจะขาดพี่ค่ะ
จังหวัดอะไร
ปัญญาอ่อน ไปที่
ไม่ถามมาทีเดียวเลยแล้ว
ไป
เสียเวลา
ถามไปมั้งสินะ
กูให้มึงไปถาม
เป็นเจ้าที่เดินกันไม่เป็นเลยเนี่ย ไอ้สี
ครับ
อยู่จังหวัดอะไรวะ
ใจ จะขาดแล้ว
บ้า ไอ้ห่านี่มึงนี่น้องๆสอนเพชรเลยเนี่ยวะเนี่ยรอแล้วอีกสักครู่หนึ่ง ขอเดชะเลยค่ะ
ว่าไง
จังหวัดนี้ไม่ใช่ค่ะ
จังหวัดอะไรวะ
ใจ จะขาดแล้ว
เป็นส้นตีนอะไรเนี่ย มึงร้องอะไรมึงเนี่ย
เอาร้องจังหวัดเขา ใจ
แน่
เคลียร์ดิไอ้เมิร์ฟยังไง
เคยฟังเพลงนี้ป่ะ
สอนเพชรไง
เออ
ใจ
แน่ ร้องไปไหมเนี่ยเคยฟังไหมเนี่ย
เคยครับ
ร้องสิร้องสิ
ใจ จะขาดแล้ว
อ๋อนาสิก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  ใจ
บ้า อะไรของมึงเนี่ย
เอาก็
มึงพูดคำว่าใจดิ
ใจ
สลายไม้ม้วนจอจานใจ
จอไอใจ
เออจอยใจ
ใจ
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 มึงก็พูดได้อะ ที่ หาจิกไส้มึงกิน
ใจ
นะมึงไปใจซะแล้วนะ หัวใจมึงทำหัวใจดิ
หัวใจหัวใจหัวใจ
หัวใจหวานใจ
ฝันใจมาเลยนะ
นั่นแหละใจเดียวกัน หวานใจพูดดิ
ฝันใจ
พูดคำว่าใจคำเดียว
ใจ
เนี่ยมึงก็พูดได้อ่ะ
ใจ จะขาด
นะ เวลามึงร้องไม่ได้แจ็คเอาดิเอาดิ
ใจจะขาดแล้วเออ
มันยากตรงไหนวะ
ใจแค่นั้นเอง
มึงทำให้มันยากไปเอง
ใจ จะ
ไอ้จิ๊บหายเอ้ย
นี่มึงได้กับเมียตาใจได้ไงมึงโมโหจังเลย
มันไม่ใช่ไง
นี่ได้กับยายคน
ลิเกให้มาตรฐานที่ไม่ใช่แบบสุกเอาเผากินที่
ก็ใจจะ
ไปมึงกลับไปฟังกันไป หาจิกไส้มึงเถอะเดี๋ยว
อยู่บ้านใจจะขาด
รหัสไปรษณีย์ของมันอะไร
เอารหัสเลยเหรอ
ต้องเอาสิ
เฮ้ย
ครับพี่
ไอจังหวัดใจจะขาดมึงเนี่ยมีรหัสไปรษณีย์ไหม
มันทรมานในหัว ใจ
ไอ้ห่ามึงนี่ร้องได้จับใจดีเหลือเกินขอเดชะพี่ค่ะนี่รหัสไปรษณีย์มันพี่ค่ะ
ว่าไงนะ
มองอะไรครับพี่ เอารหัสไปรษณีย์พี่ค่ะ
อะไร
มันทรมานในหัว
อะไรของมึงอะไรของมึง อะไรของมึง
ไอ้เมิร์กมึงเขียนยังไงไว้มีนะฮะ
อะไรมึงไงเหมอ
เวลาเขาร้องมึงฟังสิไม่ใช่เอาสมองมาคิดแต่อะไร หัวมึงผ่ามานี่มีแต่ขี้เลื่อยซะมั้ง
มันทรมานนี่
ลองสิลองสิตรงกลาง
มันทรมาน
น่ะ
มันอ๋อต้องมันทรมานอ๋อมันทร
ไม่ใช่ มึงพูดคำว่ามันสิ
มัน
มันเทศ
มันเทศ
น่ะคำว่ามันมอไม่เห็นอากาศนอมัน
มออันมัน มันทร
นะ
มาน
มึงไปมันซะแล้วอ่ะ หาจิกเดี๋ยวตีลูกคอไปเตะตับเถอะ
นี่เมียมึงที่อีมัน มึงโมโหอีมัน
มันดิมันดิ
มัน
เนี่ยเขาพูดมึงไม่ฟังไงมึงไม่ฟังอ่ะ หากิน
มันทรมาน
ไม่ใช่ ไปมึงไม่ฟังกันไหมมึงไม่ฟังไปเปิดเทปฟังไป
ไปถามมันใหม่นะ
เปลี่ยนเพลงเลยมึงไม่เปลี่ยนเลยไม่เอาแล้วเพลงนี้ไม่เอามึงไปเปลี่ยนเพลงใหม่เลย อะไรไปนี้อ่ะ หาจิกมึงเหอะ มาเพื่ออะไรต้องการอะไรจากสังคมวะกูถามหน่อย มึงต้องการอะไรจากสังคมเนี่ย
นี่กูผิดอะไร ไอ้จิ๊บหายแค่มันกับใจเนี่ยไอ้ที่มันกับใจไม่เอานะ
โอ้
แต่เพื่อนผมเขาไม่ชอบเอาใหม่เอาใหม่
นี่พี่ต้องการอะไรจากผมนักหนาเนี่ยผมไม่มีแล้วบอกไปสิ
เอา
นี่เป็นบ้านเลขที่บ้านเลขที่พี่
อะไร
บอกพี่
เอาเพลงใหม่นะ
มา เอาใกล้ๆมาใกล้ๆเลยพี่
ไม่ต้องมีมันกับใจนะไม่เอานะ
โอ้ ไม่มีเอาบ้านเลขที่ผมนะครับ
เอ อ
เชฟ เชฟ
โอ้ โอ้
บ้านเลขที่นี้ครับ
โอ้ทะลุผ้ามาเลย
เอา
ขมคอเลยกู
แกก็อย่างเงี้ย
อะไร
แหมแล้วเขาก็หาว่าแหมเหม็นจริงเหม็นจัง
เหม็นจริงๆ
เห็นก็นี่เห็นแล้วของแอนเนี่ย
ทำไม
อย่างก็ลานมันเลย
หูใหญ่พี่
ใหญ่
เหม็น
เนี่ยเป็นเงี้ยพอให้แล้วก็เป็นเงี้ย
กินในที่ร้อนมาขายในที่แจ้งอย่างเงี้ย
เข้าห้องน้ำข้างๆเอ๊ะใครเขาลืมปิดน้ำวะ
ทำไม
จะเข้าไปปิดที่ได้เนี่ยได้อีแอนเยี่ยว
ที่ผายปีนี้ดังขนาดนี้เลยเหรอเยี่ยวมึงเนี่ย
เยี่ยวดังมาก
รหัสอะไร
อะไร
อ๋อ เชฟปะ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 
อะไรมึงมากายภาพบำบัดเหรอ อะไรมึงเนี่ย
คณะหัสไปรษณีย์เขา
โทษทีพี่หมีทำได้แค่นั้นมีลูกได้ไง
มีลูกได้ไงวะ
โอ้โหที่ดู
ถามจริงอีแพรนี่ลูกมึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ หน้าทำไมมันยังมันเหมือนติดมึงเลยเนี่ย
ทีหลังมึงเอาเมียมึงให้กูถอนเลยเหรอ
เอาใหม่
โอ้โหบอกว่าผมเสียหายเลยเนี่ย
เจ๊มึงทำดู
โอ้พี่หมีอะไรของแกวะเนี่ย
แก เวลาเขาทำแกไม่ดู
ดู
ไม่ใส่ใจเรื่องลิเกอ่ะ
ตูดดันไปข้างหลังก่อนดันไปข้างหลังก่อน เชฟ
พอได้ไหมเนี่ย
เนี่ย
ไม่เข้าใจ
ก็อย่างเงี้ยมันถึงไม่มีลูกอ่ะ
ดวงเก้าเชฟบาดิ
ไม่ได้
นางเอกไม่เคยใช้เอว
ได้ไหมเนี่ยได้ยัง
เอาได้ครับ
ไป
ครับผมครับผม
อะไรของมึงวะพี่
เอาใหม่ ตั้งท่าดีๆ
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
ว่ามา
เชฟปะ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 
ไปเซเว่นไปซื้อน้ำมันตับปลากินบ้างไป อะไรของมึงวะ เชฟปะ มันมีแบบ
เดี๋ยว เอาบาดิ โอ้โหตะบองมึงกับตะบองกันยาจะชนกันอยู่แล้ว
ให้มันมันมี feeling ให้มันแบบตื่นตาตื่นใจไม่ใช่ เดี๋ยวคนมาทำกันนี่พี่แจ๊ค ทำให้ดูดิ
อ่ะพอทุนกระบอกแก้วอ่ะไหนโชว์หน่อยดิ
เอาท่านผู้ชมครับใครอยากให้พี่แจ็คนำชัย
นิดๆหน่อยๆพอนะนิดๆหน่อยๆพอ
เชฟปะตบมือเลยครับ
เอานิดๆหน่อยๆพอนะ เมื่อ อะไรเชฟบ้านนี่ เอานิดๆหน่อยๆ
เชฟปะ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 
โอ้
ดูตะเบ้าแรงมากูอีก
เฮ้ย กระแทกกระแทก อันนี้ผม ขอเดชะพี่ค่ะ
ว่าไง
ทำอย่างนี้ใช่ไหมถ้าได้มีหลายคนใช่ไหม
อะไร
เดี๋ยวต้องไปหัดทำบ้าง อะไรจะเพิ่มแกออกมาทำอะไรจะเพิ่มจะบ้าอะไร สอนจังเลยแกสอนจังเลยเฮ้ย
เดี๋ยวเขาทำกันหมดแล้วอ่ะ
มาได้เลย ทำไม
ที่ ใครอยากเห็นดวงเก้าเชฟบ้าง ผมไม่หน่อย
เฮ้ยเพื่อชาวคณะ
ถ่ายภาพสดหันกล้องไปว่าถ่ายภาพสด
เฮ้ยแต่กูมีข้อแม้นะ
ดวงเก้า ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูสอนก่อน
เอาละ
เก้า
จ้ะ
เราไม่เคยเราแค่เบาๆขมิบตูดขมิบตูด
เอาละ นี่แย่
ฮะ
หายเขาไม่ถาม
ไม่ใช่แล้ว
อะไร เอาขมิบตูดแล้วเก่ง
อ๋อถ้าแบบทำแล้ว
ขมิบตูดไว้แล้วเก่งเก่งช่วงหน้าไว้ดวงเก้า
เอาเชฟบ้า
1 2 3 4
เอาละ
ไอ้แย่ร้องมึงให้ร้อง
ให้กูร้องใช่ไหม
เออ
ดวงเก้าเต้นโอ้โหเป็นเกียรติมากกันเนี่ย
อ่ะ
เชฟ โอ้โห เป็นไง
อันนี้เป็นข้างๆมือ
ได้แค่นี้
แหมมึงดิ
เฮ้ยดูข้างๆมันนี่กูทำตั้งนานแล้วเนี่ย
ยังไงเนี่ยพี่
เอา
ผมจะได้ขึ้นเฝ้าหรือยังเนี่ย
อยู่ข้างนอกตัวห้องอะไร
ให้มันมาขึ้นเฝ้ากูสิ
พี่ครับ ไอ้ทิศ
ครับพี่
ไปขึ้นเฝ้าเลยพร้อมไอ้เชฟบ้าด้วย
ผมรอตั้งนานแล้วเนี่ยพี่ก็ให้พระองค์ฟ้าน้อยสุเมธเขาออกมารับผมสิครับ
โอ้โหมึงนี่เรื่องมากกูมารับพอมารับมึงก็เหมือนกันแหละ
ผมกลับก็ได้
โอ้พระทูลกระหม่อมแก้ว รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ ทหารจึงมีน้อยอยู่ด้วยขอได้ชับไหมครับ
ว่าไง
ผมไปรับมันแล้วมันบอกผมไม่มีเกียรติพอพี่ค่ะ
ต้องทำยังไง
มันต้องให้พงไปรับไม่งั้นมันไม่ยอมเข้ามา
เป็นใครวะ ต้องให้กูไปรับถึงที่
ของพี่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม มึงเป็นใครกันวะ ไอ้กูมานะ ฮะ
ฟ้าน้อย และศรีสุรางได้พบกัน
เอางวงติดกันแล้วงวงติดกันเอา
เกิดความสงสัย